สวัสดีครับคุณหนูที่น่ารักทุกคนครับมาฝึกทบทวน คำศัพท์หมวดขนมกันนะครับ หมวดขนม dessert หมายถึงขนม เค้ก เค้กหมายถึงเค้ก Candy Candy หมายถึงลูกกวาด คุกกี้ คุกกี้ หมายถึงขนมคุกกี้ โดนัท โดนัทหมายถึงขนมโดนัท เจลลี่ เจลลี่ หมายถึงวุ้น ไอครีม ไอครีมหมายถึงไอศครีม แพนเค้ก แพนเค้กหมายถึงแพนเค้ก